เด็กสมัยนี้บางคน เข้ามาในวัดเนี่ย ก็ถามแล้วว่าทำไมจะต้องไหว้พระพุทธรูปด้วย คำอย่างนี้ถ้าถามกับพ่อแม่จะต้องตอบอย่างไรดีพระอาจารย์ก็ได้ยินคำถามนี้กับเด็กๆนั่นในบางกรณีแต่ว่าก็หลายคนอยู่เหมือนกัน ทำไมต้องนั่งพับเพียบทำไมต้องไหว้ทำไมต้องสักการะ มันบอกให้รู้ถึงว่าสิ่งที่อยู่ด้วยหรือบิดามารดาเนี่ยเอาไม่อยู่นะ สอนไม่ได้เลยนะ ก็มีเมตตาก็สอนไปชี้แนะไปเด็กหลายคนเขาเป็นเด็กที่มีสติปัญญาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาหาคำตอบไม่ได้ เด็กหลายคนแม้สอนไปเขาก็ไม่เอาเพราะเขายึดถือว่าสิ่งที่เขารู้มานั้น มันเป็นความจริง นะก็ได้ยกตัวอย่างว่าการไหว้พระพุทธรูปเป็นตัวแทน ก็ยกตัวอย่างให้เขาฟังว่า เหมือนเรารักใครสักคนหนึ่งเหมือนเรามีรูปบิดามารดาปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วก็แขวนไว้ในบ้าน ถึงวันถึงเทศกาลก็เอาของมาไหว้เข้าสักการะเข้า นี่ถ้าจะยกตัวอย่างให้ชัดก็เหมือนว่า คนจีนเนี่ยที่มาจากแผ่นดินใหญ่สมัยก่อนจากพ่อจากแม่มานานอาศัยแผ่นดินไทยประสบความสำเร็จรุ่งเรืองไพบูลย์ นึกถึงพ่อถึงแม่กลับไปเยี่ยมก็ไม่ได้บิดามารดาเสียซะแล้ว ก็จะไปจ้างเขาวาดรูปบิดามารดาหรือว่ายักวาดรูปบุคคลนั้นเป็นที่รักขึ้นมา ถ้าใครเคยเห็นบ้านคนจีนโบราณจะเห็นรูปวาดบางทีจะเหมือนหรือมั่งหรือไม่เหมือนก็ตามแต่เขาก็สักการะไหว้ของเขาอย่างดี ก็เลยต้องถามเขาว่าหนูมีบิดามารดาไหมมีพ่อแม่ไหมมีปู่ย่าตายายไหมก็บอกว่ามีหนูไหว้ไหมบอกว่าไหว้เป็นปกติอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพ่อของพระศาสนาเหมือนกันทุกคนที่ไหว้พระพุทธเจ้าก็แสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ เพราะว่าพระองค์เป็นผู้เสียสละอันยิ่งใหญ่ ก็เหมือนกับเราจากพ่อแม่ไปแล้วหวนระลึกถึงคุณของท่านก็จึงให้ช่างเขาวาดบ้างหรือมีรูปถ่ายก็เอามาสักการะบ้างท่านองค์พระพุทธปฏิมาก็เกิดจากความจำ กันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ แล้วก็พยายามทำรูปให้เหมือนเท่าที่ สามารถจะทำได้พัฒนาเรื่อยมาตามฝีมือของจิตรกรทั้งหลาย จนได้เป็นรูปลักษณ์สมบูรณ์สวยงามจนถึงปัจจุบันนี้ เราไหว้เพื่อแสดงความกตัญญูไม่ใช่ไหว้เพื่อหลงติดอยู่ในรูปของพระองค์ แต่เราไหว้เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีเป็นกตัญญูกตเวทิตาคุณน้อมนึกถึงคุณธรรมมันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ได้ชี้แนวทางอันประเสริฐให้เราเดินสู่ความจริงอันสมบูรณ์พูนผลทุกอย่างมาถึงวันนี้ ต้องอธิบายกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะซ้ำร้ายบางคนข้าราชการ นะเป็นข้าราชการใหญ่ของบ้านเมืองก็มาในหลอบเดียวกันนะ ว่าทำไมถึงจะต้องมีการสักการะมีการไหว้ซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่างๆเห็นไหมโยมพ่อแม่ก็ศาสนาพุทธนะ แต่ว่าการเรียนรู้สังคมหมู่คณะนะสมัยนี้ พระอาจารย์ก็เตือนกันไปหลายที่นะเรามีลูกก็อยากจะให้เรียนดีๆแต่ว่าเรียนดีๆนั้นก็สังเกตว่าโรงเรียนนั้นก็สอนดีมีคุณธรรมหรือไม่ มีศาสนา ที่ผสมผสานกันจนแยกไม่ออกหรือไม่ นะก็ไม่อยากไปกล่าวหาว่าโรงเรียนจะดีหรือไม่ดี นะแต่ว่ามีอยู่มากนะบางครั้งเราต้องเสียเงินมากๆส่งลูกไปเรียน นะคุณภาพความรู้ดีแต่ว่าคุณภาพของคุณธรรมไม่มีเลย เด็กบางคนเคยเป็นเด็กที่น่ารักรักพ่อรักแม่เคารพเชื่อฟัง พอไปเรียนในสถานที่หนึ่งนานเข้าห่างพ่อห่างแม่นานเข้าเกิดความซึมซับเพราะว่ามีหลายศาสนาก็ช่วยกันเผยแผ่ เผยแผ่ไปเผยแผ่มาลูกของเราก็ต้องไหลไปตามเขาเพราะว่าสังคมนิยมในเรื่องของวัตถุ ก็ไหลไปนิยมทางเรื่องของวัตถุคุณธรรมก็เลยหายไป แล้วก็ที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าเจอมากในสังคมนะ